เฮ้ นักสืบชีวิตสดใสคนเก่งของผม วันนี้ผมมีอะไรน่าสนใจมาฝาก มันจะช่วยให้สมองของคุณได้ใช้พลังงานเล็กน้อย และสนุกไปพร้อมๆกัน เรามาเริ่มกันเลย ดูภาพนี้ให้ดีๆเลย คุณเห็นเจ้าหญิงตัวปลอมหรือเปล่า มีป้ายราคาอยู่บนมงกุฎของเจ้าหญิงคนนี้ ดังนั้นเธอไม่น่าจะเป็นเจ้าหญิงตัวจริงนะ มีผักผลไม้อร่อยๆมากมายอยู่ในภาพนี้ แต่คุณจะไม่ทำให้อันหนึ่งหายเศร้าได้เลย อันไหนนะ บลูเบอร์รี่ เพราะมัน feel blue อยู่เสมอ ข้อนี้จะยากหน่อย คุณต้องเชื่อมจุดทั้งหมดด้วยเส้นตรงเพียง 4 เส้น มาดูกันว่าคุณจะทำได้ไหม คุณทำได้ด้วยวิธีนี้ ง่ายมาก ล้อเล่นนะ จริงๆแล้วผมก็ทำไม่ได้เหมือนกัน ข้อนี้คุณทำให้ไม้3แท่งนี้กลายเป็น4แท่ง โดยไม่หักได้หรือไม่ ใช่ คุณทำได้ มันต้องทำแบบนี้ นี่คือสิ่งที่ฉันเรียกว่าความคิดสร้างสรรค์ คุณรู้ไหมว่าในภาพนี้มีอะไรผิดปกติ ลูกเต๋านี้ผิดทั้งหมด ด้านหนึ่งมี7จุด แต่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะจำนวนมากที่สุดคือ6จุด ดูภาพนี้สิ คุณเห็นว่าเป็นคำว่าอะไร พอตสัญลักษณ์แอดหรือที่เรียกว่าแอสเพรัน และโท ใช่แล้วมันคือโปเตโต้ ข้อต่อไปนักโต้คลื่นและใยแมงมุม มันหมายความว่าอะไร ถ้าคุณตอบว่าปริศนานี้หมายถึง Surf the Web แสดงว่าคุณฉลาดมาก คำถามยากๆต่อไปสำหรับคุณ คุณต้องเดาแบรนด์ที่ซ่อนอยู่ ดูภาพอย่างตั้งใจ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆมีความสำคัญ แบรนด์ที่ซ่อนอยู่คือ Pringles เห็นไหม P Ring Goals เจ๋งไหมล่ะ นี่คือข้อต่อไปเดาอาหารที่ซ่อนอยู่ในปริศนานี้คำใบ้เล็กๆน้อยๆคุณเอามันไปปลูกได้นะ คอ I flower cauliflower หรือกะหล่ำดอก ดูอีโมจิเหล่านี้แล้วเดาคำศัพท์สิ มันมีสีสันสดใสและมักจะเกิดขึ้นหลังฝนตกใช่แล้วเรากำลังพูดถึงสายรุ้ง ล่ะดูเสื้อยืดตัวนี้แล้วลองนับดูว่ามันมีกี่รูปริศนาข้อนี้อาจซับซ้อนกว่าที่คุณคิดเล็กน้อยนะ ผมหวังว่าคุณจะไม่ได้นับแค่รูขาดๆพวกนั้นนะเพราะมันไม่ได้มีอยู่แค่ที่คุณเห็นดูสิ1 2 3 4 5 6 7พวกมันเป็นรูจริงๆด้วยและ8คุณตอบถูกไหม ปริศนาข้อนี้ก็ยากเหมือนกันมีแตงโมทั้งหมดกี่ลูก มีแตงโมทั้งหมด5ลูกดูตามนี้นะถูกไหมล่ะ ถึงเวลาทดสอบทักษะความใส่ใจของคุณแล้วคุณหายูนิคอร์นแปลกๆในนี้เจอไหม มันอยู่ตรงนี้แผงคอสีส้มที่มีดาวมันหายไป ดูหนุ่มๆพวกนี้สิคุณดูออกไหมว่าใครอยู่คนเดียว ผู้ชายทางขวามีแปรงสีฟัน2อันเขาน่าจะอยู่กับใครอีกคนแต่ในอีกภาพหนึ่งผู้ชายทางซ้ายดูเหมือนจะใช้ชีวิตอยู่คนเดียว คุณจะขยับไม้ขีดเพียงก้านเดียวเพื่อทำให้สมการนี้ถูกต้องได้อย่างไร จริงๆ แล้วมี 3 วิธีในการไขปริศนานี้ คุณสามารถทำให้มันเป็นแบบนี้ หรืออาจเป็น8ลบ3เท่ากับ 5 หรือคุณจะเอามันมาลบกันแบบนี้ก็ได้ ข้อนี้น่าสงสัยจริงๆ 2บวก2เท่ากับปลา 3บวก3เท่ากับ8 7บวก7เท่ากับสามเหลี่ยม หมายความว่ายังไง และเป็นไปได้ยังไง คำตอบคือรูปร่างของตัวเลขเหล่านี้ 2 และ 2 หันไปแบบนี้ดูเหมือนปลาจริงๆ 3 และ 3 กลายเป็นเลข 8 7 และ 7 ดูเหมือนสามเหลี่ยมเลย ใช้ลูกบอลแค่ 3 ลูกให้กลายเป็น 30 คำใบ้เล็กๆ น้อยๆ คุณอาจต้องคิดนอกกรอบและสร้างสรรค์หน่อย หมุนเลข 9 ตัวนี้แล้วคุณจะได้เลข 6 จากนั้น 13บวก11บวก6 ก็จะได้ 30 ดูคนพวกนี้ให้ดีๆ หนึ่งในนั้นแอบออกจากบ้านเมื่อไม่นานมานี้ แต่เพิ่งกลับมา ตอนนี้พวกเขาแกล้งทำเป็นหลับ แต่เราก็ดูออกใช่ไหม แล้วใครล่ะเป็นคนแหกกฎ ผู้หญิงผมแดงคนนี้นี่เอง เธอยังสวมรองเท้าอยู่เลย และมันดูเปียกด้วย ข้างนอกอาจมีฝนตก ภาพนี้มีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ มากมาย และการค้นหากรินช์แปลกๆ ในนี้ก็คงเป็นเรื่องยาก คุณทำได้ไหม มันคือตัวนี้ ดูสิ หูฟังที่มีขนของเขาหายไป และตอนนี้เรามาฝึกทักษะนักสืบของคุณกัน ปู่ของแลลี่เป็นคนรวยที่ชอบแกล้งญาติๆด้วยเหตุนี้เมื่อเขาตายลง จึงไม่มีใครเจอพินัยกรรมของเขาเลย แต่วันหนึ่งใน 5 ปีต่อมา แลลี่กำลังเปิดดูเอกสารเก่าๆ ทันใดนั้นเขาก็เจอสิ่งที่น่าตื่นเต้นมาก เขาเจอพินัยกรรมของปู่ มันเขียนไว้ว่าฉันซ่อนเงินและของมีค่าอื่นๆทั้งหมดไว้ตอนบ่าย2 โมงตรง ใต้ต้นซากุระต้นโปรด ตรงจุดที่เงาของมันสิ้นสุดลง คนที่ขุดมันขึ้นมาจะได้รับมรดกไป แลลี่กำลังจะรวยแล้ว เขาขับรถไปที่บ้านของปู่ และพบต้นซากุระ เขารอ1 ชั่วโมงจนบ่ายสองและเริ่มขุด แต่ในที่สุดความพยายามของเขากลับไม่ประสบความสำเร็จ เขากลับบ้านด้วยความสับสนและเสียใจ ทำไมเขาไม่พบอะไรเลย คุณปู่ซ่อนของมีค่าไว้นานหลายปีแล้ว และต้นไม้ก็สูงขึ้น และเงาของมันก็ทอดยาวขึ้นด้วย เจมส์หายตัวไปหลังจากไปเดินป่ากับแมทธิวเพื่อนของเขา 2-3 วันต่อมา ตำรวจพบแมทธิวเดินโซเซไปตามทางหลวง ตำรวจจึงถามข้อมูลเขา เขาบอกตำรวจว่าเจมส์เข้าไปในหนองน้ำแล้วออกมาไม่ได้ น่าเสียดายที่แมทธิวก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้เหมือนกัน หลังจากฟังเรื่องราวของเขาแล้ว ตำรวจก็จับกุมเขา ทำไมล่ะ ลองดูเขาดีๆสิ สวมเสื้อยืดสีขาวแล้วไม่มีหนวดเลย มันเป็นไปไม่ได้ถ้าเขาติดอยู่ในป่าหลายวัน ชายคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆบนภูเขาถูกขโมยแพะไป เขามั่นใจว่าเพื่อนบ้านคนหนึ่งต้องอยู่เบื้องหลังการขโมยนี้ หัวหน้าหมู่บ้านเรียกผู้ต้องสงสัยมา4 คนแล้วพูดว่า ผมจะให้ไม้วิเศษกับพวกคุณแต่ละคน เอามันมาคืนผมในตอนเช้า เมื่อถึงเวลานั้นไม้ของโจรจะยาวขึ้น5 นิ้ว วันรุ่งขึ้นหัวหน้าหมู่บ้านตรวจดูไม้ของผู้ต้องสงสัย เขารู้ทันทีว่าใครเป็นคนขโมยแพะไป จริงดิ ไม้ของโจรสั้นกว่าไม้ของคนอื่นๆ5 นิ้ว เขาหักมันออกไป เพราะคิดว่ามันจะยาวขึ้นมาในตอนกลางคืน แจ็คและไทเลอร์เพื่อนสนิท2 คนไปเที่ยวเกาะเขตร้อนเพื่อโต้คลื่นและพักผ่อน หลังจากเที่ยวทะเลมาทั้งวัน พวกเขาก็ซื้อแตงโมลูกใหญ่มากิน ไม่เกิน1 ชั่วโมงหรือประมาณนั้น ไทเลอร์รู้สึกไม่สบายและหมดสติไป โชคดีที่เขาไปโรงพยาบาลได้ทันเวลา แพทย์ช่วยชีวิตเขาได้ แต่ทั้งสองคนก็กินแตงโมเหมือนกัน ไทเลอร์ไม่มีอาการแพ้ใดๆ แล้วทำไมแจ็คไม่เป็นอะไรเลยล่ะ แจ็คไม่ได้กินเมล็ดแตงโม แต่ไทเลอร์กิน สารพิษที่ทำให้เขาไม่สบายอยู่ในเมล็ดแตงโม ทุกๆวัน มาร์คขี่จักรยานไปที่สถานีรถไฟเพื่อไปวิทยาลัย มี2 ป้ายอยู่ใกล้บ้านเขา ป้ายหนึ่งอยู่ห่างจากบ้านเขา1 ไมล์ และอีกป้ายอยู่ห่างออกไป2 ไมล์ในทิศทางตรงกันข้าม ในตอนเช้าเขาจะขึ้นรถไฟที่ป้ายแรกเสมอ และในช่วงบ่ายเขาจะลงที่สถานีที่2 ทำไมล่ะ บ้านของมาร์คและสถานีอยู่บนเนินเขา วิธีนี้ช่วยมาร์คขี่จักรยานลงเนินได้ โดยไม่ต้องออกแรงเลย นักประดิษฐ์สร้าง time machine เขาเอาอาหาร น้ำ และสิ่งจำเป็นอื่นๆไปให้เพียงพอ และพร้อมทดสอบสิ่งประดิษฐ์ของเขาแล้ว เขาตั้งเวลาให้ย้อนกลับไปในอดีต 500 ปี เขากำลังจะกดปุ่มเริ่มต้น แต่เขาคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ เขาเอา time machine และเสบียงของเขาลงไปชั้นล่าง ทำไมล่ะ ด้วยวิธีนี้เขาจะไม่ตกลงไปอย่างรุนแรง เมื่อ 500 ปีที่แล้วมันไม่มีตึกหลายๆชั้นแบบนี้นะ